มีกะลาบาคํายาจะนอนห่าแม่ปีพงพมพันเพียบาดแย่เองนาแม่พีเพียสบาดแย่คํายาจะนอนาแม่เวลากันปู่ดำเพียสบาดแด่เองนาแม่กันเพียสบาดแด่คํายาจะนอนด้อกะการจันร์นุคอจ้อมาปิงยาติงอยู่ในบาดแด่คํายานีน่เน่จะนอเปียวเปียแม่เสียเสงกะดอกการจะน่านบุรีมิโยอะไรปัดขยีตัวเสี้ยเสงเพียบาดแด่ หลุนจีมิงโดตีเจ้าบาตล้าการชนะบุรีมิยอแท้หมาทิงช้าแดนในยามีาจีชิบาดแผลอะไรป่ะในยาโกมาเปี้ยวขิงจะหนอโดการชนะบุรีมิ่อแย่จางโกอายิงเจ้าของเปียวเปี้ยแม่คำยาการชนะบุรีมิยอตบ่าว่าขยีตัวเล้งใส่ยาในยามียาจีชิบาดแดนี่มีเอมยาสุก้าต่องมีอะไรกุเมีอาเพียดบี ันมาขานแผลลาบ้าแดงเยตะขุนเมียนแย่หญิงมิดเพชรติแผลน้อยมิดคอยใหญ่มิดแน่แม่ก่องมิดอดีกา้ามิดจีตรงคู่ชีบาแดงหนูจีมิงโดกาการจะนะบุรีมิโลโกอะไรบัาขยีต,ตัวเจ้าแยา่อ่องคำยาดิเน่จโนอก,กา้าอาลองโกหน่าแม่จอจาแดงเนยาตะเนยาอาจากกา้าโกยืนเปี้ยเปยชิงบ่าแดงคำยะเอาาบาตาและมาเจ้าบาแน่มาเจ้าบาแน่อ๋อ สะพานข้ามแม่น้ำแควพ่อหล่าขาอบ่าแดสะพานข้ามแม่น้ำแควโซดาก้าแควมิจจ่อตระดาพเพียดบ่าแดง หนอกาแควมิดจอตดาแย,ย่ตย้ไมกตอีชิงบาเแดหรือจีมิงโดที่บิลาแควมิดจอตดากระบาจอดีก้าเชายหองตะไม้วิ่งเนยียตะคู่เพียดบีดุริยกระบาสิตแปวกาลาหมาตีเศ้าบาเแดจะป่านสิตัตกะเมียนมาในงานโกมหาบูหาเจ้าแด่ยธาลานตีเศ้าแต่สิตรงป่ามีาแน่อรตมาอิงอาอามียาอภิยาอตงปิ้วแดสะพานข้าแม่น้ำแควกาตานแนปิูโรทาบี เฉยตรงหยามิดาเล่าเฉบีถ้ามาขานยักแก้มาตีชี่บาแดพ่อบาแดอหลุนลาพแดชูขิงจี่เนยยาเพียดบีดีตดาป,ปอมาเลก้เลตันชูกาชูขิงจี่ชูนายแดตดาปอมาเมียทาเพียดตัวเนยดงชูขิงเลดเวโกและจี่ชูโลยายบาแดโอโ้โหอ,อันอ๋อหหลาดีปิงหาเวโกแล้ที่ชิงเตแดหหลา มีอทาตัวเนีดงชู้ขิงโกมิงนายบีแด่ปิงมียทาโกสีหญิงเนี่ยชู้ขี่จี้ชู้นายตะลาโรตีชิงแด่เขาลาย่แดย,ย่แดยาธาสีบีตะไม้วิ่งอาจารย์ยามียาโกเล่หลานหญิงไสยโยเกยตคุณมาอาสงตันโลยาบ่าแด่กองแด่ชู้ขี่จี้ชูนายปิดดอกตะไม่อาจารย์โกแล่เล่หลานนายแด่ นี่สิ่งจริงป้าแด่ป่วยดอชี้แดดีสิงบาล่าหมาจริงป้าแค่แดแควมิดจ,จอตดาแย่ตะไมโากอมาตยา,ยา่าโปดีแควดอจริงป้าแค่แดดีแปวมาดูดได้ยากกับบาซิดเคยแย่ตะไมโกเซวิงซาสยากองสัวอันลี้งยหยองเฉียตานแน่ติงเปี้ยทาแดติงเปี้ยเปได้ซีเสมาแควมิดจ,จอตดาแย่ตะไมโกตี้เซแด ตญงเปี้ยได้จาวโกจีบีเซโรชาหยญยิงเนี่ยบังผู้ตูออ้ต้านแล้วยาเสดเพี้ยนนายอลงลาแลเจ้าบาดแอาลงใบซาในบีลาคมยะแควมิดจอตดตาอันนีมาซาเต้าสายดุเอมียาจีชีแดการชนะบุรีมาชีนแชศาแหมจีแดอาซาสาสายใดมาชีบาดแดซาเต้าสายมียาอป,ปีนาแหมจีก่อผีสายมียาและชี้แดสายโกโปงซานามิโยมิโยเนี่ยหาป้าสวัวห้าสิงคาบาดแด ดัด่งใหญ่พวกอายันติ้งต่อแดดอาหลงก่าเยื่ตาชีได้อาซาสามียากูซาเหนียได้อาเชีงมาแควมิดจอตาดาเย่ชู้ขิงก้เพล่หมิงยาเดะเองมาเปลี่ยนขิงเองก่ารูดเยวยตัวเอง อเมาายันแรกสองแหว่พวกมาเม่แน่นอ๋นี่ล่ะเจ้าเม่ย์ยดนามียามิตะสู้แน่ตะเงยชิงเมียตัวแรกสาวเพียล่าสิงปิซีแ,แรกสาวเมียแลชี่แดการชนะบ,บุรีมิโยมาอชาช้าแด่แลรปัสยานเม,มียอเมียมเมียชี่บาดแด่ลุนจีมิงโดลาแแรพวกมาเม่แน่นอ๋อเทคคอบาดแดการชนะบ,บุรีมิโยกะเน,นโจโซบาดแด่คำยาเจาสุตินบาดแด่คำยาตาตา